สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามีเว็บไซต์ทำแบบสอบถามมานำเสนอนะคะ เว็บไซต์นี้ หนึ่งแต้มเท่ากับหนึ่งบาท ถอนขั้นต่ำ ห้าร้อยแต้ม ห้าร้อยบาทนะคะ เอ่อ เราก็จะดูตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้เราก็ได้มา สามร้อยสามสิบ แต้มแล้วนะคะ แล้วก็รออีกนิดนึงนะคะ เราก็จะถอนได้แล้ว แบบสอบ แบบสอบถามเว็บนี้นะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับคำถามการเมืองนะคะ เนี่ยลุ้นรางวัล มีของรางวัลอะไรบ้างนะคะเนี่ย มีของรางวัลทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งรางวัล แล้วก็บัตรบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสจำนวนสิบรางวัลนะคะ คือเอามาจากไหน ทำไงจึงจะได้มีสิทธิ์รับรางวัลนี่ ฉลากถาวรก็คือตอบแบบสอบถามนะคะ แล้วก็ฉลากเพิ่มเติม ฉลากถาวร คือฉลากที่ไม่มีวันหมดอายุและสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ในเดือนถัดไป แล้วก็มีฉลากเพิ่มเติมคือฉลากที่นำมาได้ไปใช้เฉพาะเดือนนะคะ ทำอย่างไรถึงจะได้ฉลาก นี่เลยค่ะ เห็นไหม เขาบอกตั้งค่าโปรไฟล์ให้ครบถ้วน ทำอย่างไรจะได้ฉลากเพิ่มนี่ กรอกแบบสำรวจข้อมูลทั่วไป แล้วก็ชวนเพื่อนมาสมัครนะคะ ของก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการลุ้นทองนะคะ หรือเราอยากจะแลกเงินเข้า True Money Wallet ห้าร้อยบาท อันนี้ก็เป็นหนึ่งฉลากนะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ เราจะพูดทีละประโยค แต้มตรงนี้คือ ห้าร้อยแต้มเท่ากับ ห้าร้อยบาท ได้เข้า True Money Wallet นะคะ ส่วนหนึ่งฉลากตรงนี้เอาไว้ลุ้นทองนะคะ ทุกคน ลุ้นทองกับบัตรกำนัลนะคะ ซึ่งทำยังไงจะได้ เดี๋ยวเรากลับไปหน้าแรกก่อน นี่เลยค่ะ ทุกคนจะเห็นแบบสอบถามตรงนี้ไหม ใช่ค่ะ ให้ทุกคนเข้าทำแบบสำรวจนะคะ อันนี้จะเป็นฉลาก เป็นฉลากนะคะ ให้เรากดเข้าไป ฉลากที่เก็บไว้ลุ้นทองเนาะทุกคน เห็นไหม ข้างล่างก็มีรางวัลเป็นสามฉลาก ส่วนใครที่อยากแลกเข้า True Money Wallet นะคะ มันจะมีคำถาม ยี่สิบบาทอยู่นะคะ คำถามละ ยี่สิบบาทเนี่ย มันจะเข้าวันอังคาร พฤหัส แล้วก็เสาร์นะคะ นี่เป็นคำถามของเควสเทียนะคะ เขาจะส่งมาในอีเมลว่าแบบ เฮ้ย มีแบบสอบถามเข้านะคะ นี่ ยี่สิบแต้ม เห็นไหม ยี่สิบแต้ม สะสมแต้มตัวนี้แลก iPad Apple Pencil อะไรอย่างนี้ ก็ตามนี้นะคะ ไอ้คำถามที่รับ ยี่สิบ แต้ม จะถอนเข้า True Money Wallet ส่วน ที่เป็นฉลากที่ตอบคำถามฉลากใน ในเว็บนะคะ ก็จะเป็นถอน จะเป็นลุ้นทองเนาะ แนะนำให้ อืม สักครู่นะคะ เข้าแลกของรางวัลตรงไหนเนี่ย เนี่ยแลกแต้ม แลกเป็นแต้มรางวัลสำหรับคุณก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ที่ใช้แต้มแรกอะค่ะ วันละยี่สิบแต้ม จะมี gift card ของ Tesco Lotus ของ Big C นี่ค่ะ Tesco Lotus นี่ gift card Big C ห้าร้อย True Money Wallet ห้าร้อยแต้ม ห้าร้อยบาทนะคะทุกคน ก็แนะนำให้อายุสัก สิบแปด ปีทำนะคะ เพราะว่าตอนขอแลกรางวัล เราต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะคะทุกคน แนะนำให้ใส่ข้อมูลโปรไฟล์จริงไปด้วยนะคะทุกคน เวลาใส่ อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนอายุไว้ตรงไหนหรือเปล่า อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหมือนเคยเห็นว่าอายุเท่าไหร่นี่แหละ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เขาต้องมีการยืนยันบัตรประชาชนนะคะ ก็ให้ทุกคนสามารถเข้ามาทำได้ ส่วนลิงก์สมัครเราขอไม่ทิ้งไว้นะคะ ให้ทุกคนค้นหาตามนี้เลย Questia Thailand เพราะว่ารู้สึกว่าเชิญเชิญเพื่อนเกิน ห้าสิบ คนนี่จะโดนแบนบัญชีนะคะ เพราะว่า Questia เขาไม่ให้เชิญเพื่อนเยอะ ทุกคนสามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะคะคำว่า Questia Thailand แล้วก็เข้ามาทำแบบสอบถาม แลกเข้า True Money Wallet ห้าร้อย แต้มเท่ากับ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็สำหรับใครสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ